น้ำ คล้ายๆ ยองยานางนั่นล่ะ ยองทีนี้ก็เอาอันน้ำเพิ่นน่ะมาลูบนำแขนแบบนี้ มาลูบนำแขน ลูบนำหน้า ยุงหลายหลายช่วงนี้ พุ้นพี่น้องเบิ่งป่าข้าวเขียว อาทิตย์ก่อนนี่มาหว่านปุ๋ย เขียวงามเลยมื้อนี้ ให้อาหารปลา มาให้อาหารปลาพี่น้อง น้ำขึ้นเกือบเต็มหนองสระ พุ้นน่ะ น้ำใสใส เป็นตาออนซอน น้ำเต็มหนองสระแล้วค่ะพี่น้อง เลี้ยงปลาเข็งไว้ มีแต่ปลาเข็งน้อย ปลาอันอื่นก็เคยเอามาเลี้ยงอยู่ หนีเบิด พุ้น สวยงาม หน่อไม้ หน่อไม้ก็เริ่มป่งหลายแล้วพุ้น อันนี้เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มหลายรอบแล้วเด้นี่ พุ้น ทางพุ้นก็มี พามาชมสวนมื้อนี้ พยายามตัดออก มันสิครึม มันสิฮกว่าซั่นซะ นี่จ้ะ สวนเล็กๆ ทางนี้ก็เป็นฮ่ม ต้นไม้เอามาปลูกไว้ อันนี้ไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงน้องเด้อค่ะเพื่อนๆ ไผ่เลี้ยงน้อง หน้าฝนก็สิเขียวแบบนี้ล่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นคลอง คลองน้ำ ผักบุ้งเกิดเอง บ่ได้เอามาปลูก เลาะเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อค่ะมื้อนี้ ไก่เขี่ยคักเขี่ยแน่ สงสัยพวกมดพวกปลวกหลาย คือเพิ่นพากันมาหาเขี่ยกิน อันนี้ต้นตะไคร้หอมนะคะเพื่อนๆ อยู่ไฮ่อยู่นา คันบ่อยากใช้สารเคมี เฮาก็มาเอาไป โอ้ย หยาบ ย้านบาดมือ ที่จริงต้องมีมีดพร้อม มีดบ่ได้เอามา มีดบ่ได้เอามาก็ดึงแบบระวังระวังจักหน่อย ได้ใบมาส่ำนี่ เฮาเอาไปยองใส่น้ำพี่น้อง ไปยองใส่น้ำ เอามาทานำแขนนำขาค่ะ ดีแท้ได้แนว เอามายองใส่กับน้ำบัดทีนี้ ยองใส่กับน้ำ คล้ายๆ ยองยานางหั่นละ ยองทีนี้ก็เอาอันน้ำเพิ่นน่ะมาลูบนำแขนแบบนี้ มาลูบนำแขน ลูบนำหน้า ยุงหลายหลายช่วงนี้ มาลูบค่ะเพื่อนๆ มีสมุนไพรแบบนี้ดีตั๊ว ลูบนำขากางเกง ยุงหลาย ยุงกัด สมุนไพรบ้านๆ บ่ต้องใช้สารเคมี ตะไคร้หอมมีประโยชน์ค่ะเพื่อนๆ หาไปปลูกไว้เด้อ